ป่วย จุกท้อง เมื่อนี้ครับคุณ จักว่ายาหยังเป็นยาหยัง นี่แหละครับยา กินข้าวบ่ได้ นอนกินคือแขนี่ เฮ็ดพะแนงเนื้อไว้ก็กินบ่ได้ คาว เพิ่นขิวเพิ่น ก็บ่ม้มดอกขนมกับข้าวซื่อๆนี่ล่ะ เบิ่งสภาพ ค่ำมาก็เป็นแนวนี้ล่ะ จักสิเบิ่งแนวใดจักสิว่าแนวใดล่ะ ท้องอืดขึ้นอืดขึ้นคือบักแตงโมนี่ คือลูกโป่งนี่ ข้าวก็กินบ่ได้ กินบ่ได้ก็ต้องกลั้นใจกินเอาล่ะ พอมีแรง พอได้กินยานะ ใครแต่ว่าเพิ่นอาบน้ำทัน เฝ้าขึ้นมาเทิงเรือน คันซั้นแล้วจักไผสิอุ้มอามาล่ะ สิแบกบ่ได้แบกขึ้นมาบ่ คนแฮ่งคนน้อยน้อย นั่งกินบ่ได้ มันจุก ต้องนอนกิน กินพอได้กินพอได้กินยานี่ก็ได้
ได้เบาหวานจักสิแม่นหยังบัดนี้
จักเบาหวานจักว่ากรดไหลย้อน คนบ่มีถุงน้ำดี กินหยังลงไปก็ต้องระวัง เพิ่นตัดถุงน้ำดีถิ้ม กินลงไปอาหารมันก็บ่ย่อย คันยำบ่ละเอียด เคี้ยวบ่ละเอียดนี่ก็คือ จุกท้องโลดนะ มันมีหลายโรคหลายอันนี้โพด ศูนย์รวมโรคแล้วนี่ยังคนคนเดียวนี่ เบิ่งแต่ห่อยานี่ นี่ สังเกตเบิ่งห่อยานี่ก็พอแล้วนี่ ผู้เดียวเด้ครับนี่
ยาสีก็อยู่ในตู้
ยาฉีดอีกอยู่ในตู้ เบาหวาน เบาหวานกรดไหลย้อน
อิหยังจั่งเหลื่อมตาเลย เขาเฮ็ดหยัง
เปิดแฟลชถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ไปอาบน้ำขึ้นมาก็สระหัวสระหัวแล้วก็ผมยังเปียกเปียกอิซึอยู่ บ่ได้นั่นแหล้ว
เอาแค่นี้ครับ